สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 31 มีนาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 30 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 30 นะคะพี่น้องคะ จะให้เด่นเฉพาะกิจ 7 และ 6 นะคะ บนมา 190 ล่าง 40 นะคะ เด่นแยกไม่มาเด่นรวมมา 9 เนาะค่ะเนาะ พิเศษจะให้ 0 และ 9 บนมา 907 ล่าง 97 นะคะ เข้าคู่ตัวเด่น นะคะพี่น้องคะ0นะคะ แล้วก็เข้าคู่ด้านบน 7557 นะคะ พิเศษใจให้ 5 และ 4 นะคะ บนมา 504 ล่าง 32 เด่นมา 4 นะคะ วันนี้นะคะ VIP นะคะใจให้เด่น 8 และ 7 บนมา 176 ล่าง 74 นะคะนะคะ เด่นแยกมา 7 นะคะ เด่นรวมหลุดนะคะ มาต่อนะคะ วันที่ 31 มีนาคมค่ะ วันที่ 31 นะคะ ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 30 มาคำนวณนะคะ ปกติพิเศษ VIP ปกติ 1504 พิเศษ 1907 VIP 0176 นะคะ1บวก5บวก4บวก7บวก9บวก7บวก1บวก7บวก1บวก6ได้47 47ลบ1เหลือ46บวก1ได้49นะคะ จะจับหา2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากได้3ตัววันนี้ เอา4มาด้วยนะคะ61ถึง69ค่ะ61 62 63 64 65 6 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะ61ถึง69นะคะ จะมา61พี่น้อง62 64 66 68 69ค่ะ 71ถึง79นะคะพี่น้อง71ค่ะ73 74 77 75 57 78 79นะคะพี่น้องค่ะ81ถึง89นะคะ82 84 86 87 78 89 98นะคะ มาดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะคู่ด้านบน FC ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะคู่ด้านบนคือแนวทางเท่านั้นนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่9และ8ค่ะ พิเศษนะคะอยู่ที่5และ4ปกตินะคะอยู่ที่8และ7 VIP นะคะอยู่ที่7และ6ประมาณนี้นะคะ เฉพาะกิจ98พิเศษ54ปกติ87 VIP 7และ6ค่ะ เด่นรวมทุกรอบเลยนะคะพี่น้องขาอยู่ที่ สักครู่นะคะพี่น้องค่ะ0และ8ค่ะ ประมาณนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะเช่น 9009 9889 หรือ 8998 8008 นะคะพี่น้อง88 ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคู่ด้านบนก็ สมมุติเด่นเฉพาะกิจนะคะพี่น้อง9กับ8ก็68 78 88 69 79 89ประมาณนี้นะคะโดยประมาณนะคะถ้าชอบนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลข6และเลข1เบิ้ลประจำวันนั้น66และ11ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ